เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยจ้ะพี่
ปล้นคราวนี้ได้อะไรมาบ้าง
โอ้เสบียงเพียบ เลี้ยงคนในชุมชนได้ทั้งปีโดยไม่ต้องออกปล้น
โอ้ย ทำไมมันหนักจังวะ
อ่ะเฮ้ยระวังหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย สองคนนี้มันได้ไงเนี่ย นางมะลิกับคุณไพลินนี่ป่ะ
ใช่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 เฮ้ย นางมะลิกับคุณไพลิน
เห็นไหมเห็นป่ะ เห็นไหม
เห็นดิ
เห็นทำยังไงทำไงต่อ
ต้องรอสิวะ
รออย่างนะ
คุณไพลินกับนางมะลิโดนจับตัวมาแบบเนี้ย เดี๋ยวไอ้ยอดก็ตามมาช่วย
เออแต่แต่แต่
เออ งั้นเรารออยู่แถวเนี้ยละ
เดี๋ยวยอดออกมาเนาะ
อืม
เรื่องทั้งหมด มันก็เป็นอย่างที่ผมเล่ามานั่นแหละครับ
แล้วเองสองคนเป็นใคร ทำไมถึงได้เดินทางมาพร้อมขบวนไอ้โหทอง
นี่ พี่ชายฉันชื่อ Carter เรียกให้มันดีๆหน่อย
เองนั่นแหละพูดให้มันดีๆถ้าไม่อยากตาย
เองเป็นน้องสาวไอ้ Carter อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ คุณเคที่เป็นน้องสาวของคุณ Carter ส่วนผมคุณชายตั้ม หม่อมราช
พี่ไพ
ไพ ก็ข้าบอกแล้วให้เองไปพัก เองก็ไม่เชื่อข้า
ฉันจะพาเสือไพไปพัก ไปจ้ะ
ไอ้ยอด เองจัดการตรงนี้แทนข้าเรียบร้อย ไปไอ้เหม
Carter พาคุณสองคนมาที่หุบพญาเสือทำไม บอกผมได้ไหม
เหมืองแร่ พี่เขยผมเลยให้ผมมาตรวจสอบให้แน่ใจว่าที่หุบพญาเสือ มีแร่อะไรที่มีค่าบ้างครับ
ผมรู้ว่านายฝรั่งกำลังกลุ้มใจ เรื่องที่ถูกโจรปล้นเสบียงไป ผมก็เลยหาของเล่นใหม่ๆ มาให้นายฝรั่งเล่นแก้เหงาไว้ครับ
อืม อืม อันนี้จ้ะ เอาตัวผู้หญิงสองคนนี้ไปขังไว้ก่อน
เดี๋ยว นางผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เอาไปขังได้ แต่ไพลินเนี่ย ของฉัน
นายครับ
เป็นไง เจอตัวน้องสาวใช่ไหม
หาไม่เจอเลยครับ ไม่มีใครพบเห็นเลยครับนาย
อืมเอ หรือว่าน้องสาวของนายฝรั่งจะตกใจกลัวหนีกลับไปพระนครพร้อมกับคู่หมั้นแล้ว
หรือไม่อย่างนั้น ก็โดนไอ้พวกโจรมันจับตัวไปแล้ว
แบล็ค อันนี้จ้ะ เอาตัวผู้หญิงสองคนนี้ไปขังไว้ก่อน
ครับนาย
เออ ไปไป นี่มันอะไรกันนะ เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ นางผู้หญิงคนนั้นน่ะของนายฝรั่งส่วนไพลินน่ะของผม
ตอนนี้ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วคุณเขี้ยว ผมจำเป็นต้องจับตัวผู้หญิงสองคนนี้ไว้ก่อน
มันเปลี่ยนยังไง
ตราบใดที่ผมยังตามตัวน้องสาวกับน้องเขยของผมยังไม่เจอ ผมต้องเก็บผู้หญิงสองคนนี้เอาไว้เป็นตัวประกัน เพื่อต่อรองกับพวกโจร
อืม เอาอย่างนี้ นายฝรั่ง เดี๋ยวฉันจะให้เขี้ยวกับสารวัตรธนูเนี่ยอยู่ช่วยงานนายฝรั่งที่นี่
ไม่เป็นไรครับพ่อเลี้ยง ผมรบกวนพ่อเลี้ยงมากเกินไปแล้ว
เฮ้ย จะมารบกงรบกวนอะไรกันนายฝรั่ง เราเป็นหุ้นส่วนกันไม่ใช่เหรอหืม
งั้นก็ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้คนรีบจัดการหาที่พัก ให้กับคุณเขี้ยวแล้วก็ท่านสารวัตร
ดีดีดี
ขอตัวก่อนนะครับ
พ่อ ทำไมพ่อต้องให้ผมอยู่ที่นี่กับสารวัตรด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
เพราะว่าฉันกำลังสงสัยอยู่นะสิ
สงสัยอะไรพ่อ
ฉันสงสัยว่าไอ้นายฝรั่งคนเนี้ย มันคงไม่ได้ทำโรงแรมแล้วนะมั้ง
แล้วถ้านาย Carter ไม่ได้ทำโรงแรม แล้วมันจะทำอะไร
นั่น คือสิ่งที่สารวัตรธนูกับเขี้ยวต้องไปหาคำตอบมาให้ฉัน
โอ้โห ใครวะใครวะ
โอเคโอเค
จ้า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 ยกจ้า
จะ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 ยกยกยก
ยกจ้า
ยอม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 แล้วยอมแล้ว สงสัยเขาไม่ได้เป็นวีรบุรุษหรือเปล่าตายแน่เลย
ใช่ เราคงจะเป็นศพกับคราวนี้ละ เจอกันชาติหน้านะไอ้วิน
โชคดีนะ
ลาก่อน
เพื่อง ใจเย็นๆ
ใจเย็นนะจ๊ะ เฮ้ยไอ้ยอด เวนตกอกตกใจหมดเลย โอ้ย ตกอกตกใจหมด เวน
ฉันคิดว่าพวกลุงหนีไปอยู่ที่อื่นซะแล้วอ่ะ
จะให้ลุงหนีไปอยู่ที่ไหนได้ฮะ
โอ้ย
ลุงสองคนมาทำอะไรที่นี่ ฮะ
ข้าได้ ฟังข่าวจากไอ้พวกคนที่คนในตลาดมันบอกว่า ไอ้พวกฝรั่งมันรับสมัครพนักงานจำนวนมากก็เลยแอบมาดู
รับสมัคร คนงานจำนวนมากเหรอลุง
เออลุงหันคุณไพลินกับนางมาเรียโดนจับมาที่นี่ตัว
ฉันรู้ ฉันถึงรีบมาช่วยไงล่ะ
เออ แล้วก็เอ็งมีแผนแล้วก็ไอ้ยอด
ก็ คิดได้ตอนที่เห็นหน้าพวกลุงนี่แหละจ้ะ
ฮะ สาธุเทวบุตรเทวดาขออย่าให้โดนจับใดนะถ้าบ่อันเดือดร้อนแน่ตายแน่
ไม่ต้องกลัวไอ้วิน เราสองคนเป็นคนดีผีคุ้ม
แต่เนาะสาธุ